นอนแล้วมั้งนี่
แม่
อุ้ยตกใจ
แหมหัวฟูมาเลยนะ กลับมาซะดึกเลย
ตกใจไหม ที่รัก
พี่ตีสามแล้ว
ฟังเขาก่อนได้ไหมครับหยุดฟังเขาก่อน
อืม ฟังอะไร
เขาทะเลาะกับเพื่อนมา
เรื่อง
เรื่องแฟนใครสวยกว่าแฟนใคร
อืม
มันมาบอกว่าแฟนมันสวยกว่าแฟนเขาเธอ
อืม
พูดได้ไงวะ
เธอตอบเพื่อนไปว่าไง
แฟนเขาก็สวยดิยอมไหมอ่ะเธอเรื่องนี้เรื่องใหญ่เว้ยเขาไม่ยอม
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นเลยสิครับ
อ๋อ
แฟนเขาสวยอ่ะ
แล้วไง
แฟนแฟนเพื่อนเขาก็สวยนะแต่มันสวยสู้แฟนเขาไม่ได้อ่ะเข้าใจ feel ไหมอ่ะ
แล้วไง
แล้วยังไง แล้วยังไงที่รักพูดได้ยังไงแล้วยังไง
โอ้โห
จิตใจจะทำด้วยอะไรอ่ะเรื่องแบบนี้มันเรื่องใหญ่
มันแต่งเรื่องปะเนี่ย
มันเรื่องใหญ่อ่ะ
แต่งเรื่องหรือเปล่า
แต่งเรื่องไม่มีครับเขาไม่เคยแต่งเรื่องครับที่รัก
อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรนะ
อืม
ที่รักให้อภัยเพื่อนเขาได้ไหม
อืม
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาไปแก้แค้นให้ใหม่
อืม
เขาไม่ยอมเพราะแฟนเขาสวยที่สุด
ได้ได้อืมแล้วนี่ไปไหนอะ
แฟนสวยแฟนมึงจะสู้ ไม่ยอม